สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตปิดหน้าปิดตาเด้อพี่น้อง อู้ยหนาว เลิกงานพี่น้องจ้า เพื่อนๆทุกคน มันทางใต้ ซันอยู่ทางใต้สวีเดนเด้อพี่น้อง 3 โมง 4 โมงเห็นบ่ สิมืดแล้ว เข้าป่าก็บ่ได้ดอกพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันมืดไว ต้องเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หลังเลิกงาน วันศุกร์เลิกงานบ่าย 2 นี่เข้าได้อยู่พี่น้องบ่ คันเมือนี่กะมืดตื้อๆเลยแล้วเด้อพี่น้องจ้า หลังก็บ่ไกลดอกที่ทำงาน ขึ้นรถบัสมาประมาณ 10 กว่า 14 นาทีพี่น้อง ปั่นจักรยานก็เกือบ 20 กว่านาที เมื่อย มันเย็นพี่น้อง เย็นแบบมันตันเข้าไปทั้งผ้าพันคอ ทั้งคอ ทั้งเสื้อ จนฮอดคอพี่น้อง จักหน่อยหิมะนี่เต็มเลย ได้ใส่ถุงมือพร้อม พี่น้องจ้า ไป ย่างไปขึ้นรถบัสพี่น้อง